ทุกคนพี่ฟอบอกว่าพี่ฟอเพิ่งตีแบตเสร็จงะมีอะไรไหมว่ามาหนูก็บอกว่าแฟนคลับอยากให้แบบโทรหาแล้วเขาบอกว่า เห็นหน้าไหมงะหรือแค่เสียงพี่สงสัยพี่ฟอน่าจะแบบว่าไม่ได้แต่งหน้างั้นพี่ฟอบอกว่าขอแค่เสียงนะคะทุกคน ได้ สักแป๊บหนึ่ง ห้านาที ห้านาทีพอไม่อยากกวนฮอจูนนะคะน่าจะเป็นเวลาครอบครัว รีวิวแผลที่นิ้วหน่อยเออเดี๋ยวจะมารีวิวแผลที่นิ้วปักหมุดไว้นะทุกคนกลับมาถามตอนที่หนูคุยกับพี่ฟอเสร็จโอเคโทรหาฮอจูน ไฮ
ฮัลโหล
สวัสดีทักทายแฟนคลับทั้งหกร้อยสี่สิบห้าคนของหนูหน่อย
อะไรนะ
ทักทายแฟนคลับหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
เย้
เหนื่อยค่ะ
<laughs> ใช่ก็คืออย่างที่ทุกคนรู้ว่าพี่ฟอเพิ่งไปแข่งทัวร์นาเมนต์ตีแบดกับ family มานะทุกคน
ใช่ ตีแบบตีมั่วๆคือแบบว่าลูกแบดขึ้นหลายค่ะหลังคาบ่อยมากก็ต้องปีนขึ้นไปเก็บ
เอ้ยใช่พี่แล้วหนูเห็นว่าพี่มีน้องแมวด้วยใช่ไหม
ใช่เนี่ยมันร้องไม่หยุดเลยอ่ะเออพี่ต้องแบบว่าเก็บเบาะอึมันทุกวันเลย
จริงเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้ย
แล้วมันก็กินเยอะมากเลยมีตัวหนึ่งชื่อชูชกแหละเพราะมันกินเยอะกว่าเพื่อน
ไม่ จูจู จูชากันทุกคน
แต่ว่ายังไม่ใช่ชื่อทางการนะแต่ว่าก็เรียกไปก่อน
อ๋อ แล้วช่วงนี้เป็นไงบ้างครับคุณฮอจูน
ชื่อดีละ ก็ดีได้อยู่กับที่บ้านเลี้ยงแมววันวันหนึ่งไม่มีอะไร
โอ้ จริง
ใช่แต่ว่าแบบคิดถึงเพื่อน
ใช่ไหมพี
คิดถึงเพื่อนที่หอเออ
่ หนูฟังเพลง Chain of Love แล้วแบบคุยอยากกลับไปเต้นมากแบบมีแรงฮึดอะ
เฮ้ยมีไฟเหรอ
ใช่พี่มีไฟมากอะ
เออนี่แบบรู้สึกว่าอยากกลับไปแบบว่าอยู่รวมๆกันแหละคิดถึงแบบว่าตอนแบบ ได้อยู่กันได้เล่นกันในห้องอะไรเงี้ย
โอ้จริงพี่หนูคิดถึงมากอะ
ใช่แต่ว่าจะอยู่นี่ก็จะเล่นแมวไง
เออดีคนละแบบแต่ว่าแบบสุดท้ายแล้วเราก็ต้องกลับไป อยู่ด้วยกัน เราคิดแผนการเล่นกันสนุกสนุกเต็มเลยพี่
ใช่ ใช่อยากกลับแล้วเนี่ยคิดถึง
จริงพี่ วันนั้นเพิ่งคุยกับน้องมินกับนินนี่ไป แต่ละคนคือแบบว่ามีกิจกรรมอัปเดตต่างๆเอ้ยพี่รู้ไหมว่าหนูอะขับรถด้วยนะ
อืม เห็นแล้ว
พี่แต่ว่า
แล้วพี่ยูบอกไงเก่งมาก
แต่ว่าสุดท้ายแล้วถ้าไปจริงๆหนูก็ให้พี่ขับอยู่ดีอะ
ได้
<laughs> หนูไม่ขับเอง
เดี๋ยวขอต้องน่าจะต้องรอไปทำใบขับขี่จริงจัง
ได้เลยเพ่
ใช่
โอเคงั้นก่อนที่จะไปอยากให้คุณฝากเพลง Chain of Love ก่อนหน่อยครับ
คุณคุณเหมือนแบบพิธีกรรายก เหมือนกันนะแบบโทรมาแบบโฟนอินเข้ารายการเลย
เออใช่ต้องแบบขายนิดนึงไม่งั้นเดี๋ยวแบบว่าโอ้ยอุตส่าห์เชิญแขกรับเชิญสุดพิเศษคนนี้มานะคะ
นี่โยโทรหาใครบ้างเนี่ย
เพิ่งโทรหาพี่พอได้แหละเขาอยากคุยเขาอยากให้หนูโทรหาพี่
อ๋อวันนี้ไม่มีไลฟ์เนี่ยขอโทษด้วยที่ต้องไปแข่งทัวร์นาเมนต์กับที่บ้าน
ใช่ไม่เป็นไรเลยพี่คือแบบว่ามานิดหน่อยพอกรุบกริบได้เพราะฉะนั้นต้องทำการขายเพลงนิดนึงนะคะเพราะว่าเพิ่งปล่อยเป็นแบบว่าเวอร์ชั่นที่แบบว่าเป็นเนื้อเพลงเข้ามาใช่ไหม
อ๋อ ใช่โอเคค่ะก็ <laughs> ฝากเพลง Chain of Love ด้วยนะคะตอนนี้ในช่อง Account Official ของ ซี จี เอ็ม นะคะมีเป็นเวอร์ชันที่เป็น Lyrics ด้วยที่เป็นเนื้อเพลงด้วยนะคะก็ไปดูกันได้นะคะทุกคนแบบว่าความสดใสของ Chain of Love นะคะ
ใช่แล้ว
นี่ <laughs> อยู่ไลฟ์กี่ชั่วโมงเนี่ย
ชั่วโมงเดียวพี่เดี๋ยวหนูโดนเดี๋ยวหนูนานเกินโดนโดนเรียก
คือเดี๋ยวนี้ โอเค
แค่แค่บ๊ายบายไปพักผ่อนเถอะ
พักผ่อนเยอะๆนะ
I love you
โอเคไหม I love you too. Bye bye.
Bye.
ความฝันมันไกลไปไหมนะมันยากแต่มันยากว่ายากใดอดเอานะแค่น้อยนะต้องสู้นะอย่าท้อ